สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้รินจะพามาปลูกมะละกอแบบเตี้ยเด้อจ้า เราก็จะมาตัดรากแก้วเขาออกนะจ๊ะ ตัดออกครึ่งหนึ่ง เราเตรียมเสร็จดินเสร็จแล้ว เราก็เอามะละกอลงไป ปลูกในแนวนอนนะจ๊ะเพื่อนๆ ปลูกแนวนอน พอนี้เราก็กลบดินตามธรรมชาติ เดี๋ยวก็เขาก็เงยตัวขึ้นเขาเอง เพราะเขาโดนแสงแดด พอปลูกเสร็จแล้วเราก็รดน้ำนะจ๊ะ เอาดินกลบๆ ปลูกแนวนอน เดี๋ยวจะพาไปดูต้นหนึ่งที่รินปลูกไว้ได้ 2 อาทิตย์แล้ว ต้นเขาก็เริ่มเงยตัวขึ้นได้ นี่จ้ะเพื่อนๆ ต้นที่ปลูกได้ 2 อาทิตย์แล้ว เขาก็ขึ้นมายืนต้นเองจ้ะ